สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JDM Auto วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอย นั่นก็คือ Toyota Corolla ปี 2025 ที่มาพร้อมดีไซน์ใหม่เทคโนโลยีล้ำสมัยและความประหยัดที่ยังคงเป็นจุดเด่นเหมือนเดิม แต่เพิ่มเติมคือความสปอร์ตและความหรูหราในแบบที่ไม่เคยเห็นใน Corolla มาก่อน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ Toyota Corolla 2025 ได้รับการออกแบบใหม่หมดเน้นเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้นกันชนหน้าและกระจังหน้ามีความกว้างและลึกมากขึ้น ไฟหน้าแบบ LED ดีไซน์ใหม่ดูดุดันมากขึ้น และยังมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ช่วยให้รถดูโดดเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน ส่วนด้านท้ายก็เปลี่ยนใหม่เช่นกัน ไฟท้ายเป็นแบบ LED แบบใหม่และสปอยเลอร์ท้ายที่ดูสปอร์ตเล็กๆ แต่เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมให้กับรถได้ดีมาก สำหรับขนาดตัวถังนั้นยังคงใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า แต่ถูกปรับปรุงเรื่องการจัดการน้ำหนักและอากาศพลศาสตร์ให้ดีขึ้น ทำให้ขับขี่ได้มั่นคงมากขึ้นโดยเฉพาะในความเร็วสูง และยังช่วยประหยัดน้ำมันได้มากกว่าเดิม ในส่วนของเครื่องยนต์โตโยต้ายังคงเน้นความประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยโคโรลาปี 2025 มาพร้อมเครื่องยนต์ 1.8 ลิตรไฮบริดเจเนอเรชันล่าสุดที่ให้สมรรถนะดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้น มีแรงม้าประมาณ 138 แรงม้า และสามารถทำอัตราสิ้นเปลืองได้เฉลี่ยประมาณ 24 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมมากสำหรับรถยนต์ในกลุ่มนี้ นอกจากนี้ยังมีรุ่นเบนซินธรรมดา 2.0 ลิตร Dynamic Force ที่ให้พลังขับเคลื่อนที่ตอบสนองดีและเร้าใจมากขึ้น เหมาะสำหรับคนที่ยังชอบความแรงแบบเดิมๆ ภายในห้องโดยสารก็ถูกออกแบบใหม่เช่นกันครับ ให้ความรู้สึกหรูหราและล้ำสมัยขึ้นมาก หน้าจอ Infotainment ขนาด 12.3 นิ้วแบบสัมผัสรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายพวงมาลัยใหม่ทรงสปอร์ตและเบาะนั่งที่หุ้มด้วยวัสดุคุณภาพสูง ให้ความสบายทั้งคนขับและผู้โดยสาร แถมระบบเสียงยังอัปเกรดใหม่พร้อมลำโพงจาก JBL ในรุ่นท็อปอีกด้วย ความปลอดภัยก็ยังคงเป็นสิ่งที่โตโยต้าให้ความสำคัญมาก โดยโคโรลล่าปี 2025 มาพร้อมชุดระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense Generation ล่าสุดที่รวมฟีเจอร์อย่างระบบเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อรถเบี่ยงออกจากเลน ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน และระบบตรวจจับมุมอับสายตาช่วยให้ผู้ขับขี่มั่นใจมากยิ่งขึ้นในทุกสถานการณ์ อีกหนึ่งจุดเด่นที่หลายคนต้องชอบคือการขับขี่ครับ ช่วงล่างของโคโรล่าใหม่นั้นปรับจูนมาได้อย่างลงตัว ให้ความรู้สึกแน่นหนึบและนิ่งมากขึ้นโดยเฉพาะในการเข้าโค้งความรู้สึกพวงมาลัยก็ดีขึ้นตอบสนองไวทำให้การขับขี่ในเมือง หรือแม้แต่ขับทางไกลก็ยังรู้สึกสนุกและมั่นใจ Toyota Corolla 2025 ยังมีตัวเลือกสีใหม่ๆเพิ่มเข้ามารวมถึงรุ่นตกแต่งพิเศษที่เพิ่มความสปอร์ตและโดดเด่นอย่างรุ่น GR Sport ที่มาพร้อมชุดแต่งรอบคันล้อแม็กขนาดใหญ่ขึ้น และการปรับช่วงล่างที่เน้นความสนุกในการขับขี่โดยเฉพาะ พูดถึงราคาคาดว่าราคาเริ่มต้นของ Toyota Corolla รุ่นใหม่ในประเทศไทยจะอยู่ที่ประมาณ 899,000 บาทสำหรับรุ่นเริ่มต้น และอาจจะไปจบที่ประมาณ 1.1 ล้านบาทในรุ่นท็อปแบบไฮบริด GR Sport ซึ่งเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยและดีไซน์ใหม่ทั้งหมดถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามาก สรุปเลยนะครับ Toyota Corolla ปี 2025 เป็นรถที่ตอบโจทย์ทุกด้านไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความประหยัด สมรรถนะความปลอดภัยและเทคโนโลยีแถมดีไซน์ยังดูสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น เหมาะสำหรับทั้งผู้ใช้ใหม่และคนที่อยากอัปเกรดจากโคโรลล่ารุ่นก่อนหน้า ถ้าใครกำลังมองหารถซีดานที่ครบเครื่อง ราคาไม่แรงและดูดีทั้งภายนอกและภายในโคโรลล่า 2025 คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาดแน่นอนครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง JDM Auto ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถยนต์ใหม่ๆ และข่าวสารจากวงการรถ JDM และรถยนต์ญี่ปุ่นทุกประเภทแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ถ้าคุณอยากให้เพิ่มอะไรเช่นเสียงพากย์แบบไหน หรือใส่ภาพประกอบฉากรีวิวแจ้ง